ซื้อมาซื้อมาสองแก้วเพราะว่า
ไปต่ออีกที่ครับ
เดี๋ยวเราไปต่อไง
อืม นี่เราได้กาแฟมา กาแฟอะไรนะ
กาแฟ coconut ชื่อเอ่อ
คั่ว
coffee coconut coffee
อ่า
Coconut coffee coconut คั่ว
เขาจะมีอ่า มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวคั่วโรยหน้าด้วย
เอาไหม
มะพร้าวคั่วหรือมะพร้าวอบมะพร้าวน่าจะคั่วนะมันเป็น roast
หอม หอม
คั่วแขเลย
อะมันเป็น roast มันจะหอมเออมะพร้าวกับกาแฟ ไปยืนดูวิธีการแก
อืม
เดี๋ยวเราจะไปเปิดคาเฟ่
เหรอ ให้เป็นลูกมือหน่อยเด้อ
ลูกสาวจะทำ ลูกสาวถ้าเรียนมหาลัยไม่ได้ลูกสาวจะไปเปิดคาเฟ่
อ่า
ไปเรียนอบขนมปัง ไม่ไปเปิดคาเฟ่
ที่ไหน ต้องไปซื้อที่
ซื้อเฮ็ดเนี่ย
เชียงใหม่ เชียงใหม่
โอ้
อุ๊ยอร่อยอ่ะจมๆมาก
เล็บก็ดีนะมึงลูกสาวเลยยังมีเป้าหมาย
มันน่ะแตง ก็แม่นลูกสาว
นางบอกว่านางจะไปเรียนอบ
หมอก็
อ๋อ
ขนมปังถ้านางเรียนไม่ได้
หมอก็แต่งไม่ได้นะมันก็แล้วแต่คนเขาจะให้เราแต่งหรือเปล่าเด้ พออยากจะแต่งเนี่ยมันบ่เอาของนางเลย
ให้นางบอกเองว่านางถ้าเรียนนางนางเรียนไม่ได้นางก็ไปอบ
มันสอบมันเลิกเที่ยงมันบ่เบิดไม่หนู
พลาสติกก็จะไปเป็นเชฟไงเจ๊
อะไรอะ
เชฟทำอาหาร
เออ
นางจะทำหรือเปล่า
ให้มาม่ากิน
นางจะทำหรือเปล่าล่ะคะ
เฮ็ดเฮ็ดเอามันไปอยู่นำอีเจ้
เชฟนะ
Fruit cake pie เออ
ทำอยู่รอพลาสติกถ้าทำอาหาร
เราก็โชคดีไปเราผ่านจุดนั้นมาแล้ว
<laughs>
ชอบดี
อ้วนอ้วนของเรา
อืม
เอ่อจบอีเวนต์มาเป็นแคชเชียร์ใช่ไหม
ใช่ อ้วนก็ไปถูกทางอยู่เด้ออ้วนก็ได้
วันก็เอาตัวมันรอดเลยเด้
อ้วนตัวรอดแล้วอ้วน
เออ
ฉลาดอยู่ด้วยหนึ่งนะฉลาด
ไม่ดูทอง อย่าไปยุ่งกับมัน
มันหาเงินได้เลยเด้โอ้โห
นี่ตรงนี้อีกที่หนึ่ง
Photo อ่า this is the next to the hotel.
เอาไปมาแล้ว ตรงนี้ถ่ายมาแล้ว
ใช่ไหม
ตรงนี้
ไม่เอาแล้ว
เท่านั้นนี้เหรอโอ้ยมันโล่งไปขนาดนี้ตรงนี้เลย เออวิวนี่ก็สวย
บ่เราสิทายขึ้นมาให้เราสิทายจากข้างล่างขึ้นมา
เอาไปไปเลยเรา
สมอง
ได้เย็นไป
โทรศัพท์ไอคาวเราใกล้จะเต็มแล้วเราถนอมมันหน่อย
ตรงนั้นน่ะสวยนะ
<laughs>
ดอกไม้
มันยิ่ง
เดี๋ยวที่มาม่า
มันยิ่งถ่ายแล้วลงไม่ได้ครับมันไม่มีสัญญาณเลย เราไม่ซื้อซิมใส่ มันพอกระเทิน <laughs> แค่สองวันเอง อ่า นี่ไง จะพามาถ่ายรูปจุดนี้ แกจะจอดให้ทุกจุดเลย แกจะจอดให้ทุกจุดที่มีวิวสวยๆถ่ายรูป
ได้ได้ถ่ายรูปภาพกินใช่ไหมเออมันของกินหรอก
อะไรเอ่ย
ไอ้ไอ้ถ่ายรูปไปกินไอติมให้หน่อย
ต่อครับ
โอ้ยไม่ดูแล้วถ้าเขาเป็นแบบยาขนาดเขาจะใส่
รถก็เยอะเหมือนกัน รถเยอะเยอะ ข้ามถนนได้ไม่กล้าเลยอะ จะได้ยินเขาว่ารถที่เนี่ย ห้ามวิ่งเกินหกสิบ แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ตามข้อมูลที่ศึกษามา
เองไม่ลงไปถ่าย สวยนั่นน่ะ
น่าจำมั่มเลยหนูน้อย
เมื่อคืนนี้มันถึงถ่ายใส่จะไม่เต็มที่แล้วตายยังไงตาก็ได้แบบเนี้ย
มันก็รู้ไง
มาแล้วครับ
ก็ได้อยู่
รูปดาว
冇乜嘢食噶，同埋今日冇冇甜品嚟啊！你收錢人做乜嘢？你冇送嚟啊！今日啊，
เป็นอย่างสิ้น
聽日先有啊！你而家佢唔介意，你講聽日，今日冇甜品。而家佢想攞翻啲錢就係俾翻人啲錢。
ว่าเราจะไปต่ออีกที่ ไปเรื่อยๆครับตามลายทาง
今日佢整唔到啊！O K，เก็บเงินเขามาแล้วลูกน้อง บ้าหรือเปล่า
เก็บเงินนี่ยัง
ค่าขนมชั้น แต่ขนมชั้นไม่ได้ไปส่งไง
เอา
โอ้ยจุกลองเลยตัวสร้างอย่างแท้อันนี้ติ๊กเก็ตตัวซื้อตัวเยแท้
ปัญหาก็คือขนมชั้ ยังไม่มีใบเตยครับ
ไม่สองถาดขายหมดวันละสองถาดไงเดี๋ยวนี้
ทั้งหมดก็เอามามันบดบดไปอย่างมันไปถามลินดาแล้วเหรอ มันไปถามลิลลี่แล้วเหรอ
อ๋อมันเดี๋ยววันนี้มันจะไปยืมลิลลี่
บอกมาจำ
แต่มันไม่รู้ว่าป้าป้าไม่ได้บอกให้มันไปส่งวันนี้ด้วยไง
ไปส่งอะไรอ่ะ
ของของหวาน
เหมือนจำได้ว่าเมื่อสองวันที่แล้วได้เอามากระจุกหนึ่งอยู่แต่ก็ยังไม่ได้ออกมา
อ้าว ดูดาราช่องเราไปก่อน